ยังไงก็ตามหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติรับคำร้องนะคะขอให้วินิจฉัยเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งครบแปดปีนั่นนะคะของนายกรัฐมนตรีเนี่ยพร้อมกับนะคะสั่งให้นายกเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนั้นก็ทำให้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในลำดับที่หนึ่งก็นั่งรักษาการนายกรัฐมนตรีทันทีค่ะก็เรียกว่ามีผลทันทีเลยนะคะเนื่องจากว่ามติครม.เนี่ยมีคำสั่งออกมาอยู่แล้วนะคะคือคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่สิบสามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่าในกรณีที่นายกเนี่ยนะคะไม่อาจปฏิบัติราชการได้เนี่ยครม.ก็ได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตามลำดับก็คือหนึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณลำดับสองก็คือคุณวิษณุเครืองามลำดับสามคุณอนุทินชาญวีรกูลลำดับสี่ค่ะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ลำดับห้าคุณดอนปรมัตถ์วินัยและก็ลำดับหกคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาแล้วค่ะซึ่งที่ทำเนียบเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ฟังคะทางคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ตอบข้อซักถามของผู้สื่อข่าวถึงอำนาจของผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะว่าพลเอกประวิตรนั้นนะคะจะมีอำนาจเต็มค่ะคุณผู้ฟังคะทั้งเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายรวมไปถึงการทูลเกล้ากฎหมายลูกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาและมีอำนาจในการรับสนองพระบรมราชโองการซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าพลเอกประวิตรเนี่ยสามารถปรับครม.รวมไปถึงยุบสภาได้หรือเปล่า อาจารย์วิษณุก็บอกแล้วค่ะบอกว่าตามทฤษฎีเนี่ยต้องตอบว่าได้แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะไม่ได้ทำคนเดียวต้องไปเกี่ยวกันกับสถาบันเหมือนที่บอกว่าศาลเนี่ยให้พลเอกประยุทธ์พ้นรักษาการได้หรือไม่ทฤษฎีตอบว่าได้แต่ว่าทางปฏิบัตินั้นก็อาจไม่รักษาการใครรักษาการระหว่างนั้นทฤษฎีก็บอกว่ายุบสภาได้แต่ทางปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันไม่สามารถทำเองได้คนเดียวอะไรที่เกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยต้องถามคนอื่นด้วย ทีนี้สำหรับสถานะเนี่ยนะคะของพลเอกประวิตรทางอาจารย์วิษณุก็ยืนยันนะคะว่ารักษาการโดยอัตโนมัติเลยค่ะตามที่ศาลมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์นั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่แหละซึ่งพลเอกประวิตรนะคะก็ขึ้นปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและจากนี้ก็ต้องเรียกพลเอกประวิตรว่ารักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งทางอาจารย์วิษณุยังบอกอีกด้วยนะคะคุณผู้ฟังว่าทางอาจารย์วิษณุเองเนี่ยได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งนายกเองก็บอกว่าระหว่างนี้นะคะก็จะไม่เข้าไปที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงกลาโหมค่ะและก็ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย ทาง ท่านนายกเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าประชุมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ในขณะที่พลเอกประวิตรเนี่ยนะคะซึ่งอาจารย์วิษณุเองก็โทรศัพท์ไปคุยด้วยเหมือนกันคือโทรไปคุยทั้ง พลเอกประยุทธ์และก็พลเอกประวิตรด้วยก็คุยกับพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะบอกว่าได้พูดคุยกัน ทางพลเอกประวิตรนี่ก็จะไม่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายๆนะคะช่วงบ่ายๆเย็นๆมีการแจ้งวาระงานกันออกมาเนี่ยนะคะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยจะต้องเข้าทำเนียบรัฐบาลคือวาระงานของพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะก็จะมีการประชุม คณะกรรมการภัยพิบัติเนี่ยตอนช่วงเช้าก็จะใช้ระบบ video conference นะคะประชุมผ่านที่มูลนิธิป่ารอยต่อก็จะไม่เข้าไปที่ทำเนียบแล้วก็มีวาระงานตอนช่วงเย็นนะคะก็คือเลขา โอ ไอ ซี เนี่ยจะเข้าพบนะคะที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าแต่ปรากฏว่าพอช่วงค่ำๆค่ะมีการแจ้งมาล่าสุดว่าเลขา โอ ไอ ซี เนี่ยนะคะขอยกเลิกค่ะเพราะว่าเป็นการยกเลิกการเดินทางมาเยือนประเทศไทยเลยนะคะเพราะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้วันนี้พลเอกประวิตรนั้นยังจะไม่เข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็อยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อนั่นแหละค่ะทีนี้ส่วนภารกิจของพลเอกประยุทธ์นั้นนะคะวันนี้จะเดินทางไปปฏิบัติราชการ ไปปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงกลาโหมนะคะก็สำหรับราชการที่บอกว่าจะไปเป็นประธานในพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะอดีตประธานองคมนตรีเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปรากฏว่าทางอาจารย์วิษณุบอกว่าท่านนายกเนี่ยก็ได้มอบหมายเนี่ยนะคะให้ทางอาจารย์วิษณุเนี่ยไปแทนค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจากการพูดคุยกับพลเอกประวิตรเนี่ยได้สั่งการอะไรหรือเปล่าทางอาจารย์วิษณุนะคะก็บอกว่าไม่มีก็คงต้องรอให้ท่านตั้งตัวซะก่อนจากการพูดคุยเนี่ยนะคะกับทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีใครตื่นเต้นตกใจอะไรค่ะ ทีนี้พอผู้สื่อข่าวถามนะคะถึงเรื่องประเด็นการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่าทราบว่าทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์นั้นเตรียมการเอาไว้อยู่แล้วค่ะก็ได้ยินว่าฝ่ายกฎหมายนั้นจะตอบไปเร็วกว่า สิบห้า วันที่ศาลกำหนดซึ่งก็อาจจะมีการแก้ไขอะไรบ้างซึ่งทางทีมกฎหมายเนี่ยนะคะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะส่งมาให้ทางอาจารย์วิษณุเนี่ยได้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนที่จะส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ พอถามบอกว่าทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นจะต้องช่วยให้ข้อมูลทางกฎหมายในเรื่องนี้หรือไม่ ทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่าถ้าเขาขอมาก็ต้องช่วยซึ่งเรื่องธุรการนะคะทั้งสลคแล้วก็สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วอย่างที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกฟ้องคดีศาลปกครอง สี่ร้อย คดีสปน.ก็เป็นผู้ทำทั้งหมดซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะว่าสำหรับการประชุมเอเปกในกระบวนการจะเป็นยังไงต่อไปทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่ามันคงไม่ยาวไปถึงการประชุมเอเปกก็คงรู้ดีรู้ชั่วกันก่อนแล้วนะคะ ทีนี้พอถามย้ำต่อว่าช่วงเวลานี้เนี่ยพลเอกประวิตรเองนะคะสามารถยุบสภาได้หรือเปล่า อาจารย์วิษณุก็บอกว่าในทฤษฎีเนี่ยได้แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะพอถามถึงเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บัญชาการเหล่าทัพพลเอกประวิตรนั้นสามารถรื้อโผเดิมได้ไหมทางอาจารย์วิษณุก็บอกว่าอย่าใช้คำว่ารื้อแต่ให้ใช้คำว่าสามารถทำได้ซึ่งเรื่องของการแต่งตั้งทหารนั้นก็ต้องผ่านเจ็ดคนด้วยกันประกอบไปด้วยรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมปลัดกลาโหมและก็ผบ.เหล่าทัพถ้าเจ็ดคนนี้มายังไงนายกเนี่ยก็รื้อไม่ได้นะคะก็คือเป็นอำนาจของบอร์ดของกองทัพนั่นเองนะคะในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายส่วนทีนี้กับการแต่งตั้งตำรวจ ก็ต้องผ่านกตช.ที่เป็นการตั้งผบตรคนเดียวผบตรคนเก่าและคนใหม่ก็ต้องช่วยกันทำบัญชีด้วยกันโดยทั้งสองส่วนนี้นายกนะคะเป็นผู้ลงนามค่ะเอาละค่ะทีนี้ มาดูนะคะคอลัมน์ต่างๆในหน้าหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้กันคุณผู้ฟังคะ ในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะอำนาจเปลี่ยนมือบิ๊กป้อมผงาดบ้านป่ารอยต่อหัวกระไดไม่แห้งค่ะก็หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีมติเอกฉันท์รับเรื่องปมแปดปีบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะเอาไว้พิจารณาพร้อมกับมีมติห้าต่อสี่เนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีจนกว่าศาลเนี่ยนะคะจะมีคำวินิจฉัยซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาวินิจฉัยเนี่ยภายในประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แต่ว่าอำนาจทางการเมืองเวลานี้ค่ะถือว่าเปลี่ยนมือละแม้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะ จะนั่งรักษาการนายกเนี่ยตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองสามเจ็ดทับสองห้าหกสาม ในเรื่องมอบหมายให้รองนายกเนี่ยนะคะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแล้วก็ปฏิบัติราชการแทนนายกก็ตามคือแม้ว่าคำสั่งนี้เนี่ยจะห้ามนายกรัฐมนตรีรักษาการสั่งการใดๆเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและการอนุมัติเงินงบประมาณอันอยู่ในอำนาจของนายกรัฐมนตรีได้ และก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อน ทำให้พลเอกประวิตรนั้นยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้ตามอำเภอใจก็ตามแต่ว่าบนเก้าอี้รักษาการนายกเนี่ยที่มันมีผลโดยอัตโนมัตินาทีนี้นะคะทำให้บารมีของบิ๊กป้อมเนี่ยยิ่งขึ้นสูงติดลมบนมากกว่าเดิมจากนี้ไปถนนเกือบทุกสายจะวิ่งเข้ามูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดภายในรหนึ่งรอกันแบบคึกคักเลยค่ะเรียกว่าบรรดาคนข้างกายของพลเอกประวิตรเนี่ยกำลังกลับมาคุมเกมการเมืองอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในห้วงหนึ่งเดือนนี้อยู่ในฤดูแต่งตั้งยกย้ายนายทหารตำรวจข้าราชการแม้ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะยังไม่มีอำนาจเต็มแต่ว่าเมื่อสถานการณ์ทางด้านการเมืองเปลี่ยนบิ๊กข้าราชการ ย่อม ลู่ตามทิศทางลมแล้วค่ะ และนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีแล้วก็ปฏิบัติราชการแทนนายก ใน กรณีนะคะในกรณีที่นะคะในกรณีที่เกิดเหตุการณ์กันแบบนี้นะนะคะเฉพาะการแต่งตั้งโยกย้ายบิ๊กตำรวจเนี่ยจากเดิมที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะจัดประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.ในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยเพื่อเคาะตัวผบตรคนใหม่แทนที่บิ๊กปั๊ดนะคะพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติในช่วงบ่ายเพื่อแต่งตั้งโยกย้ายระดับรองลงมาแต่เมื่อพลเอกประยุทธ์นั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องจับตาแล้วค่ะ ว่าวาระการประชุมนี้ยังจะเดินต่อไปหรือไม่และหากว่ายังเดินต่อพลเอกประวิตรจะนั่งหัวโต๊ะค่ะเคาะโผด้วยตัวเองเลยหรือไม่เพราะถ้าหากว่าพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะเป็นคนจัดโผด้วยตัวเองเนี่ยก็จะทำให้ ปที่สี่เนี่ยกลับมาผงาดวงการสีกากีทันทีบรรดาคนมีสีเนี่ยจะมุ่งไปหาเพื่อขอความอนุเคราะห์เหมือนกับครั้งก่อนที่พลเอกประวิตรนั้นนั่งรองนายกดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติปที่สี่นี้คือผู้ที่อยู่หลังฉากจัดขุมกำลังสีกากี ขณะเดียวกันนะคะหลังเลือกตั้งปี หกสอง พลเอกประวิตรเนี่ยถูกริบอำนาจไม่ให้นั่งรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นปที่สี่ที่ซ่องสุมกองกำลังสสพรรคพลังประชารัฐหาจังหวะโค่นพลเอกประยุทธ์หลายครั้งหลายคราเมื่อพลเอกประวิตรนะคะพลิกขึ้นมามีอำนาจจึงต้องจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของปที่สี่คนนี้ให้ดีนะคะโดยสำหรับโผแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารเนี่ยยังอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งจะเป็นคนจัดโผด้วยตัวเองก่อนส่งรายชื่อให้กับพลเอกประวิตรเนี่ยนำความขึ้นทูลเกล้าและนอกจากนี้นะคะบรรดาสสพลังประชารัฐสายพลเอกประวิตรเนี่ยก็ได้เวลาขอในสิ่งที่อยากได้พอรู้ว่านายเนี่ยใจดีใจถึงยิ่งใกล้ช่วงเลือกตั้งนะคะก็จำเป็นต้องวางกำลังวางคนในพื้นที่เตรียมรับศึกและที่สำคัญก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายผู้ราชการจังหวัดอยู่ในช่วงที่พลเอกอนุพงษ์เนี่ยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ว่าสสพรรคพลังประชารัฐเนี่ยขอให้ใครอยู่ในตำแหน่งพลเอกอนุพงษ์ก็มักทำตรงกันข้ามแต่ว่าชั่วโมงนี้แรงต่อรองของสสพลังประชารัฐเนี่ยมีเพิ่มเป็นเท่าตัวหากจะขอโยกย้ายภายในจังหวัดผ่านทางพลเอกประวิตรย่อมมีโอกาสเป็นไปได้สูงและนอกจากนี้นะคะก็ยังต้องจับตาดูการอนุมัติงบประมาณภายหลังจากที่พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณหกหกเนี่ยผ่านการพิจารณาของสภาในวาระสามไปแล้วรอเบิกจ่ายก้อนใหญ่ก่อนเลือกตั้งแถมงบค้างท่อตามกระทรวงต่างๆก็ย่อมขอไฟเขียวเบิกจ่ายกันอย่างคึกคักยังไงก็ตามความคึกคักนะคะในบ้านป่ารอยต่อเนี่ยจะดำรงอยู่อย่างน้อยในหนึ่งเดือนก่อนที่ศาลนะคะจะมีคำวินิจฉัยปมแปดปีของพลเอกประยุทธ์แต่ก็มากพอที่จะทำให้เครือข่ายของพลเอกประวิตรนั้นได้พอมีความหวังและจัดขุมกำลังของตัวเองต้องวัดใจพลเอกประวิตรค่ะว่าจังหวะนี้จะเดินแรงเดินสุดซอยกุมอำนาจสั่งการทุกอย่างหรือไม่และถ้าหากว่าสั่งซ้ายหันขวาหันทั้งหมดแล้วพลเอกประยุทธ์สามารถ comeback ย่อมส่งผลสะเทือนต่อตัวของพลเอกประวิตรเช่นกันแต่ว่าช็อตแรกที่ฟันธงได้ก็คือบารมีล้นพ้นตัวของพลเอกประวิตรนั้นกำลังส่งผลให้เครือข่ายอำนาจนั้นกลับมาพังงาดไปด้วยเรียกว่าหัวกระไดบ้านป่ารอยต่อจึงไม่แห้งจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วค่ะโอ้วันนี้นะคะก็จะลงบทวิเคราะห์กันเอาไว้ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะ